ก็จะมีคำพูดของแม่น้องน้อยที่แทรกเข้ามา ทำให้เรานึกถึงว่า ตั้งแต่วันนี้เรารู้จักกัน นะก็อย่างที่ป้าได้พูดอธิบายเป็นยาวๆเป็นเรื่องๆมานะกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ถึงวันนี้นะครับ มันมีอุปสรรคขวางหนามมีเรื่องให้ได้เล่า ไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานแหละ นะมันก็มีทั้งสุขทั้งเศร้า แล้วก็มีปัญหา ที่ต้องแก้ไขร่วมกัน นะแต่ละพวกเราก็ผ่านกันมาได้ นะคำพูดของแม่น้องน้อยก็จะใช้ได้ ตลอดไปคำว่า เราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่กันตลอดไป ไม่ว่าจะออกไปด้วยเหตุผลใดก็ตาม นะครับ เชื่อว่าวันนี้ มันเป็นวันที่เราได้มารวมกัน นะได้รู้จักกัน นะวันนี้เราต้อง แยกกันเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ของแต่ละคน นะ ก็พยายามเอาคำพูดของแม่น้องน้อยมีชัยโย มาต่อยอด ทางความคิดของตัวเอง เพราะแม่น้องน้อยนี่จะเป็นตัวอย่าง นะที่ดีให้ ได้ติดตาม นะ มีคำสอนในช่องของแม่นกน้อย ถ้าใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปกดติดตามนะครับช่อง แม่นกน้อยบ้านไร่บัวหลวงนะครับ ซึ่งจะมีคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่นกน้อย นะใครที่อยากจะพัฒนา ชีวิตตัวเองอยากจะพัฒนาเรื่อง สติปัญญาตัวเองก็ลองเข้าไปดูนะครับลุงก็จะเข้าไปดูของแม่น้องน้อยอยู่ตลอด นะครับก็ถือว่าเป็น คำพูด นะที่เก็บเอามาต่อยอดแล้วก็แม่ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่าน ที่อยู่ เบื้องหลัง ที่คอยพูดคุยโทรศัพท์พูดคุย นะอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับไม่อยากจะให้ท่านคิดมากนะ เพราะว่าลุงช่างจะ คอยทักทายแล้วก็พูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีที่เขามาอยู่ชุมชนเรา นะก็พูดคุยกันแล้วก็ ไม่อยากจะพูดเยอะ อยากจะแสดงหรือว่าคำว่าแสดงด้วยการ ทำในสิ่งที่ แม่ๆเหล่านั้นเขาอยากให้เราเป็น เขาอยากให้เราเป็นคนดีอยากให้เรา มองไปข้างหน้าอย่าไป คิดเล็กคิดน้อยนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะพี่เหน่ง แล้วก็น้องเมย์จะได้ เดินทางไปที่อำนาจเจริญเพื่อที่จะไปทำธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ นะที่ทำกันมายาวนานนะก็ อวยพรนะให้พี่หนิงแล้วก็เมเดย์นะครับพบแต่ความสุขความเจริญ นะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับ ก็ คงอีกไม่นานเนาะ เราก็จะ ได้มีโอกาสเห็นครอบครัว ที่เต็มรูปแบบของพี่หนิง นะซึ่งพี่หนิง รอมาเกือบครึ่งชีวิตแล้วมั้ง นะก็จะหลักห้าเท่าๆกันแล้วนะ วันนี้ก็ ขอบคุณนะขอบคุณพี่นวัดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้คำแนะนำนะครับให้เราทำในสิ่งที่ดีๆให้โลกจดจำนะครับ ก็ มีนี่แหละของดีที่ สั่งสมมาก็ปีที่แล้วนะเอาให้พี่เหน่งไป ดูแลสุขภาพเป็นน้ำผึ้ง นะเป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์ ที่เก็บวัดสะสมไว้มอบให้กับคนที่สำคัญเท่านั้น นะก็เหลืออยู่แค่2 ขวดนะ ไม่รู้ใครจะเป็นคนได้นะขวดนี้ก็ เป็นขวด ที่มอบให้กับพี่เหน่งแล้วก็น้องเมย์เอาไว้ ไปดูแลสุขภาพนะฝากให้คุณแม่ด้วยนะครับเพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่ เป็นบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่งที่เลี้ยงดูลูกได้ดีนะทั้งสองเลย นะครับก็ เอาประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าพูดเยอะบางทีมันก็จะนะ มันจะออกไปเยอะหลายอย่างนะ
อายุจะมาแล้ว
ก็
จะเก็บเต็นท์ไม่ทัน
ขอบคุณชาวบ้านนะครับขอบคุณผู้นำชุมชนผู้ใหญ่วานิชนะครับผู้ใหญ่เหมา ผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์บุญมีผู้ใหญ่เทิดศักดิ์อุนิเศษนะครับแล้วก็ ชาวบ้านทุกคนนะครับที่มารำ นะครับ วันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับลุงป้า นะครับ เนาะก็ตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็อย่างที่เห็นเคยเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ทำเกิดที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือพิธีบายศรีของวันนี้ นะครับอยากเห็นเท่าที่อยู่ที่มาก็เห็น พี่เหน่งน้องเมย์นะครับไปไหนตั้งแต่อยู่กกอกเขาไปกับป้า งานสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตลุง พี่เหน่งก็จะเห็นก็จะรู้ถึงบอกว่าเป็นบุคคล สำคัญในชีวิตลุงป้า นะครับก็เลยอยากให้